สวัสดีครับ พบกับช่อง WTF เรื่องเด็ดรอบโลก วันนี้แอดก็มีเรื่องราวของวาฬที่มีความแปลกและโดดเด่นเหนือกว่าวาฬทุกสายพันธุ์มาเล่าให้ฟัง และนี่คือ สิบ ความจริงของนาร์วาล สิ่งมีชีวิตที่ได้ชื่อว่าเป็นยูนิคอร์นแห่งท้องทะเล เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกัน ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก แอดอยากจะรบกวนทุกคนช่วยกันกด Subscribe ช่อง WTF เรื่องเด็ดรอบโลกด้วยนะครับ กดเลยกดเลยกดเลย ที่มาของฉายายูนิคอร์นแห่งท้องทะเล นาร์วาลได้ชื่อว่าเป็นยูนิคอร์นแห่งท้องทะเล ก็เพราะผู้คนเห็นว่ามันมีเขาอยู่บนหัว เหมือนกับม้ายูนิคอร์นในเทพนิยาย แต่ที่จริงแล้วส่วนนี้ไม่ใช่เขานะครับ แต่มันคืองาที่มีลักษณะเป็นเกลียว งาที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นงาของนาร์วาลตัวผู้ที่สามารถที่จะยาวไปได้ถึงสามเมตรเลย ส่วนตัวเมียจะแตกต่างนะครับ ตัวเมียเนี่ยจะไม่มีงา หรือถ้ามีงาเนี่ยก็มีเพียงสั้นๆเท่านั้น และสัดส่วนตัวเมียที่มีงาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ให้นึกถึงภาพของช้างตัวผู้ที่มีงายาวๆ แต่ตัวเมียเนี่ยไม่มีงาซะส่วนใหญ่ ลักษณะของนาร์วาลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน เขายูนิคอร์นในตำนาน ในช่วงยุคกลาง ซึ่งก็เป็นช่วงศตวรรษที่ห้าจนถึงศตวรรษที่สิบห้านะครับ ก็ย้อนไปได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนโน้นเลยนะครับ ชาวยุโรปบางคนเนี่ยก็เชื่อว่างาของนาร์วาลเป็นเขายูนิคอร์นในตำนาน และเขายูนิคอร์นเนี่ยก็มีพลังเวทมนต์รักษาโรคต่างๆได้ โดยงาของนาร์วาลเนี่ยก็มักจะถูกนำมาทำเป็นถ้วยน้ำ เพราะคนสมัยก่อนเนี่ยก็เชื่อว่าสามารถสลายพิษที่อาจจะปนมาในเครื่องดื่มได้ เมื่อมันมีค่าขนาดนี้มันก็เลยมีราคา ชาวไวกิ้งและพ่อค้าในสมัยนั้นจึงออกล่านาร์วาลกันเป็นล่ำเป็นสันเลย เพื่อจะนำงาเนี่ยไปแลกกับทองคำ นาร์วาลระดับแร นาร์วาลโดยส่วนใหญ่จะมีงาข้างเดียว งอกอยู่ที่ฟันบนข้างซ้าย แต่ก็จะมีบางกรณีที่พบนาร์วาลที่มีงาสองข้าง ซึ่งแอดก็ต้องบอกเลยว่านาร์วาลที่มีงาสองข้างเนี่ยอยู่ในระดับที่โคตรแรเพราะมันพบได้ยากมากๆ นาร์วาลห้าร้อยตัวจะมีตัวที่มีงาสองข้างเนี่ยเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นเอง ซึ่งโอกาสที่จะเจอเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ rare ระดับ item boss ก็ว่าได้ งาของนาร์วาลมีค่าเท่าปราสาทหลังโต ในช่วงศตวรรษที่สิบหกก็ย้อนไปประมาณห้าร้อยปีนะครับ ควีนอลิซาเบธที่หนึ่งได้รับงาของนาร์วาลที่มีมูลค่า หนึ่งหมื่น ปอนด์สเตอร์ลิง มาจากท่านเซอร์ฮัมฟรีย์กิลเบิร์ต โดยเซอร์ฮัมฟรีย์เนี่ยก็บอกว่างาเนี้ยมันคือเขายูนิคอร์นแห่งท้องทะเลที่มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่น ปอนด์สเตอร์ลิง ซึ่ง หนึ่งหมื่น ปอนด์ในสมัยนั้นก็สามารถซื้อปราสาทหลังโตๆได้เลย นาร์วาลอยู่ที่ไหน นาร์วาลใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในน่านน้ำทะเลอาร์กติกของแคนาดา กรีนแลนด์ นอร์เวย์ แล้วก็รัสเซียนะครับ ในช่วงฤดูร้อน นาร์วาลจะอาศัยอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่งมากนัก โดยมักจะรวมตัวกันเป็นฝูงตั้งแต่ สิบถึงหนึ่งร้อย ตัว แต่พอถึงช่วงฤดูหนาว พวกมันเนี่ยก็จะย้ายถิ่นฐานไปอาศัยในบริเวณทะเลน้ำแข็ง ที่ช่องแคบเดวิสใกล้กับกรีนแลนด์ น้ำที่นี่ลึกกว่า และเต็มไปด้วยแผ่นน้ำแข็ง การจะเดินทางไปได้ พวกมันจะต้องฝ่าพื้นที่สุดอันตราย และเสี่ยงต่อการจมน้ำเป็นอย่างมากเลย เพราะระหว่างทาง พวกมันจะต้องมุดน้ำผ่านแผ่นน้ำแข็ง แล้วก็หาโพรงขึ้นมาหายใจตลอดเส้นทางเลย ถ้าพลาดขึ้นมาก็หมายถึงความตายพอถึงช่วงฤดูใบไม้ผลิ น้ำแข็งเริ่มละลาย นาร์วาลจะกลับเข้าหาชายฝั่งอีกครั้ง ขนาดน้ำหนักและสีของนาร์วาล นาร์วาลเป็นวาฬขนาดกลาง มีความยาวของลำตัวตั้งแต่ สี่ เมตร ไปจนถึง ห้า เมตรครึ่ง ความยาวนี้ไม่รวมงานะครับ ตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียเล็กน้อย น้ำหนักโดยเฉลี่ยของนาร์วาลก็จะอยู่ที่ แปดร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโล ส่วนสีของนาร์วาลก็มีความพิเศษ เพราะมันสามารถบอกช่วงอายุของนาร์วาลได้ด้วยนะโดยตอนเป็นเด็กนาร์วาลจะมีสีเทาอมฟ้า พอโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นจะมีสีน้ำเงินเข้ม และเมื่อโตเต็มวัย นาร์วาลจะมีสีเทา และมีลายจุดตามตัว พอแก่ตัวลง นาร์วาลจะกลายเป็นสีขาว เจ๋งไหมล่ะ งามีไว้ทำไม นักวิทยาศาสตร์คาดเดามานานแล้วเกี่ยวกับหน้าที่ของงา ทฤษฎีที่พูดกันบ่อยๆ ก็คือใช้เป็นอาวุธหรือใช้งาเพื่อกระทุ้งแผ่นน้ำแข็งให้แตกออกเพื่อเปิดช่องในการหายใจในกรณีติดอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็ง แต่ทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดมีสองทฤษฎีก็คือ หนึ่ง ใช้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ทางอำนาจ โดยที่ตัวผู้จะได้ไม่ต้องใช้กำลังเข้าห้ำหั่นกัน ทำร้ายกันจนเลือดตกยางออก แต่ใช้วิธีการวัดขนาดและความยาวของงา ถ้างาของใครใหญ่กว่าคนนั้นก็จะมีอำนาจมากกว่า สอง ใช้เพื่อการสื่อสาร เพราะจากการวิเคราะห์ล่าสุด พบว่างาเป็นอวัยวะที่มีความสามารถในการรับรู้ความรู้สึก และมีเส้นประสาทนับล้าน ทำให้สามารถแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับเคมีในน้ำให้กับปลาตัวอื่นๆในฝูงได้ด้วย พฤติกรรมทางสังคม นาร์วาลมีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น คลิก ผิวปาก หรือเคาะที่ใช้ในการสื่อสารกันในฝูง โดยปกติแล้ว นาร์วาลจะอยู่รวมตัวกันเป็นฝูง ห้าถึงสิบ ตัว และในบางครั้งอาจจะมีมากถึง ยี่สิบ ตัว แต่ในช่วงฤดูร้อน นาร์วาลหลายๆฝูงจะมารวมตัวกัน ก่อตัวเป็นฝูงใหญ่ ซึ่งอาจจะมีนาร์วาลได้มากถึง หนึ่งพัน ตัวเลยนะครับ อาหาร นาร์วาลถือว่าเป็นนักล่าที่เชี่ยวชาญมากๆในแถบอาร์กติก ในช่วงฤดูหนาว พวกมันจะล่าเหยื่ออย่างปลาหรือสัตว์เปลือกแข็งที่บริเวณหน้าดิน ที่ด้านบนถูกปิดกั้นด้วยแผ่นน้ำแข็ง ในช่วงฤดูร้อน นาร์วาลจะล่าปลาคอดและปลาฮาลิบัต เชื่อกันว่านาร์วาลหาอาหารโดยการว่ายน้ำเข้าหาเหยื่อ จนกระทั่งอยู่ในระยะที่ใกล้พอ จากนั้นพวกมันจะดูดเหยื่อเข้าปากไปเลย อายุขัย นาร์วาลสามารถมีอายุได้ถึง ห้าสิบ ปี และสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของพวกมันก็คือการขาดอากาศหายใจ หลังจากติดอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็ง เพราะหลายๆครั้งเมื่อพวกมันมุดน้ำลงไป พวกมันไม่สามารถหาช่องขึ้นมาหายใจได้ ทำให้ขาดอากาศและสิ้นใจในที่สุด ส่วนศัตรูตามธรรมชาติของพวกมันก็คือวาฬออก้า และทั้งหมดก็คือ สิบ ความจริงของนาร์วาล ยูนิคอร์นแห่งท้องทะเล